สวัสดีจ้า เดี๋ยวแม่รัตจะพามาดูหอย วีรกรรมหอย ดูโน่น อยู่บน อยู่บนต้นไม้ ตัวนี้แหละไม่ได้เราต้องจัดการไว้ก่อน เก็บ เก็บเข้าไปทิ้ง เนี่ยตัวนี้ไม่ได้เดี๋ยวมากินผัก อุ้ยเยอะแยะเลย เก็บทิ้งทุกวันเลย มันอยู่ข้างใน ตัวใหญ่มาก โอ้ยมาจากไหนเยอะแยะ ดู จริงเขาก็หากินของเขานั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะมากินผักไง นะ มันก็เป็นธรรมชาติของเขาที่เขาจะต้องออกมาหากิน แต่ว่า ก็ต้องจัดการ ใช่ไหม จะหอยทาก ดูจริงๆเขาก็สวยนะ มีหนวด ดูลวดลายของเขาก็สวยงาม แต่ ขอ <laughs> ขอจัดการ นี่อีกตัวหนึ่ง ชิ เอ้ย นี่ นี่ จิ้มหนวด จิ้มหนวด น่ะ หดเลย เนี่ย มันไปขี้ใส่ตามข้างกำแพงดำ ดำมากๆ ขี้ของเขาเดี๋ยวค่อยจัดการเนาะ เก็บทิ้งทุกวันก็มาทุกวัน ไม่รู้เขามาจากไหน ต้องคอยสังเกตดีๆเนี่ย นะดู โอ้ สบายใจมาก ไม่ได้เดี๋ยวเขาลงมากินผัก ปีนกันแบบสบายใจเลย เดี๋ยวเดี๋ยวปีนเข้าไปก่อน เกาะแน่นเลยเมื่อวานเก็บได้สิบกว่าตัว ตรงนี้ที่เดียวสิบกว่าตัว แพร่กระจายเร็วมากเลยหอยเนี่ย แต่ถ้าข้างล่างเราปล่อยให้มันรกมันก็จะมี นี่คือต้นพริก กำลังออกดอกเป็นเม็ดเลย นี่จะเป็นพริกอะไรเนาะพริกพริกจินดาถ้าจำไม่ผิด ส่วนพริกกะเหรี่ยงยัง ยังไม่เป็นเม็ดที นี่จะเป็นพริกแมงดานะคะ ปลูกไว้เผื่อได้กิน อ้าวฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้ว ฝนตกตกแบบนี้แล้วแหละหอยชอบว่ามีผีเสื้อด้วย นี่แอบแอบ เนี่ยไม่ได้เลย ไม้เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ใช้ประโยชน์ เลยกองไว้ตรงนี้ก่อน นี่จะเป็นต้นแมงลัก อย่าปล่อยให้เขาออกดอกว่าจะเก็บเมล็ดเขาไว้ หอยตัวเล็ก ต้องคอยเก็บหอยแต่ละวัน ก่อนจากกันก็ฝากช่องแม่รัตน์พาแซบด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่รัตน์ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกับแม่รัตน์ใหม่ สวัสดีค่ะ